โอ้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ปกครอง สวัสดีจ้าไวโอเลต สวัสดีค่ะ พอดีว่าฉันต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ไปก่อนนะไวโอเลต ก็เข้าไปเก็บกระเป๋าได้เลยนะจ๊ะไวโอเลต เดี๋ยวนะคะหนูมีอะไรจะให้ครูนะคะ โอ้ ใบสมาชิกกลุ่มชมรมนี่จ๊ะ <laughs> นึกว่าไวโอเลตจะลืมแล้วสิ <laughs> ก็ดีแล้วล่ะที่ไม่ลืมเข้าโรงเรียนได้เลยจ้ะ ครูจะเก็บไว้นะ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับคุณครู จ้าจ้าสวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภาษาอังกฤษกันนะจ๊ะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนทุกคนเขียน A ถึง Z ครูเชื่อว่าทุกคนเขียน A ถึง Z ได้ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นการทบทวนไปในตัวละกัน โอ้ดูเหมือนจะหมดเวลาแล้วล่ะ นักเรียนทุกคนดูท่าว่าจะคัดยังไม่เสร็จเลยนะ ไม่เป็นไรจ้ะ เอาไว้ส่งสัปดาห์หน้าก็ได้ ก็นั่นแหละนะ นักเรียนทุกคนพักได้จ้ะสวัสดีทุกคนโอ้ย เห็นน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ไปบ้านชมรมกันไหม ไปสิ ไปกันเถอะ ก็ฉันอยากจะบอกว่า ถ้าเรามีชมรมเราต้องมีกิจกรรมใช่ไหม คำตอบก็คือใช่แล้ว ฉันกับแม่ก็ได้ทำตารางกิจกรรมขึ้นมา ตลอด เทอมนี้เราจะทำกิจกรรมตามนี้ และฉันรับรองว่ามันต้องสนุก เย้ โอ้ฉันว่าดีนะ และก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะ พวกนาย มีอะไรเหรอกอล์ฟ ฉันได้ข่าวว่าโรงเรียนเราจะจัดประกวดความสามารถพิเศษ และฉันก็อยากจะประกวดแต่ว่า ฉันไม่อยากไปคนเดียวนะสิพวกเธอช่วย ฉันหน่อยได้ไหม ได้เลย เหมือนแม่ฉันจะเรียกฉันไปก่อนนะ บาย เดี๋ยวแล้วแสดงเริ่มเมื่อไหร่ล่ะ ก็ ประกวดจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่นะ โอ้มันจะเริ่ม ศุกร์หน้า โอเคไปก่อนนะบาย ฮู้ เราจะกลับบ้านแล้วนะลูกแต่ว่าแม่มีอะไรจะบอกนะ มีอะไรเหรอ ลูกอาจจะรับเรื่องนี้ไม่ได้นะ จำได้ไหมที่แม่ บอกว่าเราจะต้องไปย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศน่ะ ก็แม่มีข่าวดีกับข่าวร้ายคือ ข่าวดีคือ เราจะแม่จะได้ไปทำงานที่อเมริกาแล้วลูกก็จะได้ไปเรียนที่อเมริกาด้วย แต่ข่าวร้ายก็คือ เราจะ ย้ายไปวันศุกร์หน้า แม่รู้ว่ามันเร็วไปแต่ว่านี่มันงานด่วนจริงๆถ้า แม่ไม่ไปแม่จะโดนไล่ออก เยอะ เอะเอะ เอะเอะ ลูกค่อยตามแม่มาก็ได้ถ้าพร้อมแล้ว เกิดอะไรขึ้นอ่ะนี่เรื่องจริงใช่ไหม ทำไมเธอไม่บอกเราก่อนล่ะ ก็ฉันนึกว่าเราจะย้ายไปช้ากว่านี้ ฉัน เข้าใจ ไม่เป็นไรหรอก ใช่ ไม่เป็นไร แล้วเราก็มี เบอร์โทรศัพท์ของพ่อแม่พวกเราอยู่แล้วนี่ แล้ว แถมเรายังมี Gmail ของพ่อแม่ด้วย เราก็สามารถคุยกันทางนั้นก็ได้นะ ใช่ เรายังเหลือเวลาอีกตั้งหลายวัน ไม่เป็นไรหรอก แต่ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะต้องแยกกันเร็วขนาดนี้ ใช่ โอ้ โทรศัพท์ สวัสดีค่ะ นี่อเลซ่าพูดค่ะ โอ้ อเลซ่า ฉันขอโทษนะที่ต้องสั่งงานกระทันหันอะไรแบบนี้นะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจว่างานมันด่วน งั้นก็ แค่นี้นะ สวัสดี แม่คะไปกินข้าวกันเถอะ จ้ะ